คำนี้เพลงอะไร
คำแรก
แรก
ไม่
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 ไหน
ไม่รู้ทำไม เวลาเธอไปร่างกายไม่มีเรี่ยวแร
โอ้
ง
โคตรไทยดิวเลยคำต่อไป
ฮะ
รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
เอ้าเอาไปดิ
ไม่รู้
ไม่รู้
เลย
อันนี้ร้องหรือว่าอะไรร้องหรือว่าอ้อนวอน
ขอคำที่สามเลยเลยกว่า
ต่อไปนะครับ
คำต่อไปว่า
ไม่รู้ว่าเธอคือใคร
เอ้ยแม่งเอ้ยขึ้นมาเหมือนจะใช่ว่ะ
เกือบเลย
ไม่ใช่หรอ
เกือบเลย
ไม่รู้ว่า
ดูหน้ามันเครียด
คำต่อไปรวบเลยนะ
เออคำนี้
ทำไม
ไม่รู้ว่าทำไม
เออโอ้โหต้องมาแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าเราต้องรู้แหละอ๋อไม่รู้ว่าทำไมเหตุใดเธอต้องไป
ไอ้เหี้ยชอบนะ
เอ้าไม่ถูก
ไม่ได้ เป็นวงร็อกสมัยใหม่
เออ
ใหม่ด้วย
ดังมีสามคน
ไม่น่าใช่ อันนี้ไง Only Monday
โอลิมันเดย์ใช่
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้
ว่าทำไมไม่ใช่ไม่เคยเข้าใจ
พี่บอก
ทิ้งไป
ถูกต้องทิ้งไปครับผมโอลิ
เอ้ย
ไม่ได้อะทำไม
คอมเมนต์คอมเมนต์
คอมเมนต์เลย
ใครได้ก่อน เก่งครับเก่ง